เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลายผู้หลายคนหาบข้าวของมาจากไสนอ ว่าให้ฟังแหน่
พร้อมเนาะ เด้อฟังเด้อเพิ่นถามว่าไปไหนบ้านได้หลายผู้หลายคนได้บ่อยฟังแหน่พวกผู้ขางมาแต่เมืองหมันคำท้องพุ่นละ มาเมืองหมันคำท้องที่ไปไส ได้ข่าวว่านั่งนิ่มนวลนี่ ยกเช่นไม้แช่กระเบี้ยงเต็มกับยังก่อเสื้อก่อ ใบคุณกับนางนิ่มนวลยกเช่นไม้แช่กระเบี้ยงเต็มว่าจะมาค้ำใบคุณให้เพิ่นสะดอกถึงไหนมาแล้วจะได้ค้ำใบคุณให้บ่
ข้าวของว่านั่นได้หยังมาแหน่ ก็มาดู
โอ้เดี๋ยวจะมาขับมาคุ้นกันหลายอย่างหลายเนี้ยจะมาลุกมากันนะ ไป
นั่งเว่าบนโต๊ะ
เดี๋ยวจะมาขับมาคุ้นกันหลายอย่างนี่บุบซองผ้าผ่าซองดาวค่อยขาทาดไส้ยิงซ้ายก็ได้มาอยู่แหลูกพวกแต่แหวเด้
อยู่นี่ครับพี่ตะดงให้
แหลูกพ่อมองลูกพ่อก็ได้มาอยู่เงินคำกำแก้วแขวหมูตันของบูดบ่อยากของโมสุกบ่อยากก็ได้มาเบิดนั่นละคือบ่มาอย่างเดียวคือโรคภัยพยาธิหายเด้อมื้อนี้
แห
บ้านหลังนี้บ่ต้องการของมื้อนั้นได้แต่ของเอาแต่ของดีๆเข้าบ้าน
เด้อ นี่ละเดี๋ยวของดีมาเบิดละ
คันที่มาค้ำมาคูนบ้านหลังนี้ขอถามแน่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเพิ่นมีชื่อว่าจังไงลองไล่ชื่อให้ฟังดูอยากรู้
โอ้หลายแต่เนาะซื้อนี่เนาะเพื่อนก็ถามว่าตามปัญหาเนาะว่าคันจะมาค้ำมาคูนบ้านหลังนี้ฮู้อยากชื่อบ้านหลังนี้บ่เพิ่นว่าเนาะ ฟังเด้อพญายบอกแล้วนี่นะ
แม่นแล้ว
<coughs> เสาชื่อว่าท้าวคำมัน บันไดชื่อว่าท้าวบุญคงขางตรงชื่อว่าท้าวองอาจ ปูนลาดชื่อว่าท้าวบุญเย็นฝาเส้นที่ท้าวสัตว์ชื่อดั้งถึงยอดคือชื่อว่าท้าวคำแข็งเชียงละแนงที่ท้าวเหล่าไม้อกไก่ชื่อว่าท้าวบุญโฮมปั้นล้นชื่อว่าท้าวบุญหนาหลังคาชื่อว่าท้าวปกป้องยกขึ้นแล้วอ่องตองชื่อว่าท้าวบุญหมั่นผลยืนนอนก็ขึ้นกับฟันดีมีโศกนอนก็เว้นกับบ่มีลูกว่าเบียดเบียนนี่ล่ะเพิ่นว่าเฮียนไฟอินพ้นตกแตงเฮียนพญาแถนแดงไม้เป็นมูลให้ได้อยู่ละคำพูนมูลมังง่วงไฟอ่างเต็มถุนเขาเปียกพูนเต็มเหล้าเรื่องลูกเต้าอยู่สูงกินเย็นเคาะก็บ่เห็นเว้นก็บ่ใกล้มีแต่ไรกับใดมีแต่รวยกับรวยเอาบ่ซ้ำเนี่ย สาธุซะแต่ มีแต่ไรกับได้มีแต่รวยกับรวยมีแต่ไรกับได้มีแต่ดีกับดีนี่ล่ะเพิ่นว่าเฮ็ดเศรษฐีเงินคำเก่ากับปุ่มโอ้บ้านหลังนี้อยู่สูงกินเย็นแท้ๆแล้ว เอาตัวเนาะ
อันใดก็อุดมสมบูรณ์เบิดทุกอย่างทุกแนวแล้วมันใส่ก็สิขอเชิญพ่อพามก้าวขาขึ้นมาบ้านหลังนี้ได้แล้วขอเชิญ
มันนี่กันเลย นั่งนิ่มแล้วนั่งอยู่
นี่เด้นี่
หัด เอาบ่ต้องครับ
ขาหาบอีก
ว่าที่เอาตัวนี้น้ำนะ
ใส่เจ้าของบ้าน
นี่ครับกำลังไปนี่ละ
ยากยากยาก ลำพญาเด้อ ก้าวที่หนึ่งให้เงิน30,000มาเรียนห้อง ก้าวที่สองเงินแสนแล้วเขามาเฮา ก้าวที่สามลูกเต้าแล้วมาหา ก้าวที่สี่ท่าสีท่าสาแล้วมาซอย ก้าวที่ห้าความเจ็บป่วยอย่างนี้ก้าวที่หกเป็นเศรษฐีมีเงินล้าน ก้าวที่เจ็ด พัฒนาก้าวที่แปดเป็นปัญญาเหนือหมู่ ก้าวที่เก้าให้เงินทองไหลเข้ามาสู่มื้อละแสนสองแสนเด้อ
ไม่มือละล้านก็ได้บอก
ได้ปีนี้พ่อใหญ่บัด
หลายกว่านั้นนะ
โอ้ยมื้อละแสนสองแสนเอาละเนาะ
แต่หลายๆก็จะสอง
ได้ บนทางแก้งานนี่มันคือแถวบ้านกูเด้อที่มันเป็นเมืองบนต้นลงต้นเมืองฟ้ายะบ้างไว้อยู่ที่เดิน พุทธเพิกธรรมเพิกเพิกด้วยนะโมพุทธายะมาอาอูอูอามาจะภาคสะสาธุเอาไชโยสามเทียขึ้นเลยเด้อ
ชัยโย ชัยโย ชัยโย
เอาตาขึ้นเอาตาขึ้น
อิ่มเข้าไปอิ่ม อิ่มเข้าไป จุงพ่อใหญ่เข้าไป
ก็ได้ขามฟากแล้วบาท